สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกันกับช่อง Reading with Alice นะคะ ช่องที่จะพาเพื่อนๆทุกคนเปิดโลกการ์ตูนไปกับ Alice เพื่อนๆที่เป็นสาวกการ์ตูนห้ามพลาดความสนุกกับช่องทางนี้นะคะ Alice ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง Reading with Alice ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันได้เลย มาต่อกันที่ อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะคะ ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ทั้งคู่ได้นั่งพูดคุยกันบนรถระหว่างทางกลับบ้าน ซึ่งบรรยากาศข้างทางก็เต็มไปด้วยฝนที่กำลังตกลงมา มันก็ได้ทำให้ทั้งคู่ย้อนนึกไปที่วันแรกที่พวกเขาทั้งสองคนได้พบกัน แล้วเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมกันต่อได้เลยค่ะ ตอนที่ ยี่สิบสาม อย่าใส่ใจเลย ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรหรอก เอ๊ะ งั้นหรอ ฉันเข้าบ้านก่อนแล้วนะ วันนี้คุณจะกลับบ้านหรือเปล่าคะ เธอ เธออยากจะให้ฉันกลับหรือเปล่าล่ะ ทั้งๆที่เราทำเรื่องพวกนั้นกับเธอ แล้วยังจะหวังสูงให้เธอรอเรากลับบ้านอีกอย่างนั้นหรอ คืนนี้ไม่ละ อะ เออเออ คุณนายคะ ฉันทำกับข้าวเย็นเอาไว้แล้วนะคะ ทานสักหน่อยไหมคะ ไม่ละจ้ะ ฉันเหนื่อย จะขึ้นบ้านแล้ว อ๋อ คุณลูกงั้นเหรอคะ คุณนายขึ้นไปพักผ่อนแล้วล่ะค่ะ อุ่นซุปขึ้นไปให้เธอที่ห้อง อย่าลืมเปิดฮีตเตอร์ด้วยล่ะ วันนี้คุณนายเปียกฝน เดี๋ยวจะเป็นหวัด รับทราบแล้วล่ะค่ะคุณลูก แล้วไม่ต้องไปบอกว่าฉันเป็นคนสั่ง คุณลู่นี่พิลึกจริง ทั้งๆที่ตัวเองออกจะเป็นห่วงคุณนายแท้ๆ ทำไมถึงต้องพยายามปิดบังด้วยนะ ความรักบางประเภทไม่อาจจะเอ่ยออกมา เพราะกลัวว่าจะสูญเสียมันไป สำหรับลู่จินเหนียนที่สูญเสียจนไม่อาจจะเสียมากไปกว่านี้ จึงได้พยายามรักษาสภาพที่มีไว้ให้ได้นานที่สุด คำว่าชอบที่ติดอยู่ตรงริมฝีปาก ก็ไม่อาจเอื้อนเอ่ยถึงคำรักอันลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ก้นบึ้งของหัวใจ <laughs> เฉียวเฉียว คิดถึงฉันบ้างไหม พี่กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันคะ ไปกินข้าวกัน จะพาไปเจอใครบางคนน่ะ เอ๊ะ ใครกันน่ะ ก็ว่าที่แฟนของพี่ยังไง เออ <laughs> พี่เนี่ย เปลี่ยนแฟนถี่กว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกนะ สองเดือนเปลี่ยนคนหนึ่งเงี้ย แล้วครั้งนี้เป็นหุ้นส่วนของบริษัท หรือว่าเป็นเซเลบจากที่ไหนอีกล่ะคะ อะเอ๋อ้าว จินเหนียน มาแล้วงั้นหรอ จินเหนียน สั่งอาหารสิ ฉันกินอะไรก็ได้ พวกเธอสั่งกันเถอะ ร้านนี้เป็นร้านที่จินเหนียนเคยพาฉันมากินยังไงล่ะ ถ้าฉันจำไม่ผิด รู้สึกว่าฉันจะเจอกับเจียมู่แถวนี้ แล้วก็บังเอิญ เจอเธอเข้า เจียมู่เลยแนะนำให้มากินที่นี่นะ อ๋อ จริงสิเฉียวเฉียว เจียมู่น่ะ เขาดีกับเธอหรือเปล่าล่ะ ชีวิตแต่งงานน่ะ เป็นยังไงบ้าง เอ่อ <laughs> พี่เองก็ยังไม่รู้ว่าคนที่ฉันแต่งงานด้วย คือคนที่อยู่นั่งข้างๆพี่นั่นแหละ พี่ คนที่พี่บอกว่าเป็นว่าที่แฟนพี่ในอนาคตเนี่ย หมายถึงลู่จินเหนียนงั้นหรอ เรื่องนี้นะพูดแล้วมันยาว เธอก็รู้ว่าตอนมัธยม ใครๆก็ชอบลู่จินเหนียน ขนาดฉันเองก็ยังเคยตามจีบเขา แต่แล้วก็โดนเขาปฏิเสธใช่ไหมล่ะ แต่หลายปีมานี้ พอมาเจอกันทีไร เขาก็มักจะเข้ามาคุยกับฉันก่อน เฉียวเฉียว เธอก็รู้ว่าลู่จินเหนียนน่ะเป็นคนหยิ่งจะตาย เขาไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนอยู่ในสายตา ถ้าเขาคุยกับฉันแค่ครั้งสองครั้ง ฉันก็ไม่กล้าเก็บเอาไปคิดหรอก แต่ว่านี่หลายปีที่ผ่านมานี้ ฉันชักจะรู้สึกว่าเขาอาจจะสนใจฉันขึ้นมาบ้างแล้วก็ได้ เฉียวอันเซี่ย มานี่สิ เอ๋ จินเหนียน
ฉันนึกไม่ออกว่าเคยแสดงตัวทำให้เธอเข้าใจผิดว่าฉันสนใจเธอตอนไหน ถ้าหากว่าฉันเคยทำจริงๆแล้วก็ ถือว่าฉันขอโทษตรงนี้ก็แล้วกัน แต่ขอร้อง อย่าได้ไปเที่ยวโพนทนาเรื่องที่เธอเพ้อเจ้อไปเองแบบนี้ที่ไหนอีก
เอ๊ะ เออเออ ทำไมกันล่ะ เป็นเพราะผู้หญิงที่นายชอบคนนั้นหรือยังไง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เฉียวอันเซี่ย พี่สาวของเฉียวอันห้าว เธอก็คิดไปเองว่าลู่จินเหนียนนั้นมาสนใจเธอ เมื่อลู่จินเหนียนได้ยินดังนั้น เขาก็รีบมาบอกปฏิเสธเธอทันที เนื่องด้วยกลัวว่าเฉียวอันห้าวจะเข้าใจผิดกับเรื่องนี้ แล้วเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Alice ได้ทำคลิปต่อๆไป Alice ขอฝากเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมกดถูกใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพื่อที่เวลา Alice อัปเดตคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดความสนุกกันนะคะ ที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Reading with Alice ด้วยนะคะ พบกัน อี พี หน้าค่ะ